สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลืมไม่ลืมสตูดิโอทุกท่านนะคะ เราอารีน่าเองค่ะทุกคน เราจะพามาดูชีวิตประจำวันของเราว่าเราทำอะไรกันบ้างนะ เสียงเราอาจจะดูงงเงียงงเงียนิดนึงนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งตื่นได้สักพักนี่เองนะ แล้วตอนนี้คือเรากำลังจะมาออกกำลังกายด้วยลู่วิ่ง ก็จะมีปุ่มให้กดให้ทุกคนฟังเสียง เดี๋ยวกดมั่วนะคะ ปุ่มไหนวะเนี่ย เฮ้ยทำไมไม่มีเสียงอ่ะ นึกว่ามันจะพังซะแล้วนะ ที่เรากดปุ่มลู่วิ่งเนี่ย ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่มเปิด มันจะมีปุ่มเปิดกับปุ่มปิดอยู่ใกล้ๆกันนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเร่ง คือค่อยๆเดินเร็วขึ้นอยู่ด้านขวามือนะคะ นี่ พอเรากดก็จะเริ่มเร็วขึ้นนะ แล้วเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ เนี่ยคือเราก็ค่อยๆเร่งไปเรื่อยๆในจังหวะที่เราแบบว่าเราโอเคนะ อันนี้ก็สาธิตให้ดูประมาณนี้ก่อนเนาะ ทุกคน มาแล้ว ออกไปได้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะ เพราะตอนนี้ 7:49 แต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าเวลาตอนแรกที่เราเริ่มวิ่งอ่ะมันคือ 7 โมงเท่าไหร่ จะบอกว่าความรู้สึกที่ได้นะทุกคน คือรู้สึกดี รู้สึกกระชุ่มกระชวย แล้วก็มีชีวิตชีวามากๆเลยนะ ไม่ไหวแล้วต้องอาบน้ำละ ทำอะไรคะ
แต่ไอ้ฝุ่นๆออกอะ
ใส่ชุดอะไรดีนะ
เสื้อสวย
ชุดสวยๆอ่ะ นี่โบน่ารักจังเลยอ่ะ โบน่ารักจังเลย แป้งอันนี้ใช้จนหยดสุดท้าย โอ้ยอยากกินพายอ่ะ
ๆก็ซื้อที่ตรงสหฟาร์ม
ใช้ดีอ่ะ ลองดูดิโอเคไหมผม
มีขวัญหนึ่ง
ขวัญเป็นไงบ้างอะ
ขวัญเจ้าเอ้ย
ทุกคนตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันข้างนอก เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมีเข้าประชุมช่วง4 โมง ปรากฏว่านี่เขามาขายข้าวต้มไก่ก็เลยเดี๋ยวจะกินรองท้องก่อนเดี๋ยวค่อยออกไปกินข้างนอกอีกทีนึงข้าวต้มไก่ร้อนๆมาแล้วจ้า กินข้าวเสร็จแล้วนะทุกคน <laughs> ตอนนี้นะก็กำลังนอนเล่นอยู่บนที่นอนปิกนิกอยู่ เดี๋ยวว่าจะอีกสักพักหรือเปล่าอ่ะ คงได้ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะเดี๋ยวจะต้องไปซื้อของใช้ด้วยเข้าบ้าน เราขึ้นมาข้างบนแล้วนะ <laughs> มาชาร์จแบตแล้วก็เดี๋ยวจะมาเช็คดูโปรแกรมที่เราจะต้องใช้ประชุมออนไลน์นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ทุกอย่างเรียบร้อยดี นี่ลำโพงตัวใหม่ <laughs> ก็ไม่ใหม่หรอกนะ แม่เราให้มาพอดีเขาแถมมากับโทรศัพท์เลยนะ มันเป็นลำโพงตัวเล็กอะเสียงมันก็พอใช้นะ ครีมทาผิวอันนี้ของ Q Place นะคะกลิ่น Just Me นะคะ มีน้ำหอมด้วยนะคะ เดี๋ยวจะฉีดเป็นคู่กันเลยจะได้เป็นเซตนะ
หอมมากเลย
จัดของเตรียมของ กระเป๋า อย่าลืมพกแมสกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิด -19 กำลังระบาดหนักมากเลยทุกคน ขาไก่ พอกินได้ มือเหม็นเลย ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วเนาะ เดี๋ยวจะไปที่ร้านนัสมิรานะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือฮาลาลนะคะ เขาจะขายอาหารตามสั่งด้วย แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว มีผัดไทยด้วยนะ อร่อยดี เคยกินมา 2-3 รอบแล้ว Let's go นี่นะคะเราสั่งผัดไทยกุ้งสด แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยเล็กนะคะ อย่างละหนึ่ง แม่เราก็กินเหมือนกัน มาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้นะคะ ก็จะมีเนื้อ มีลูกชิ้น แล้วก็มีตับอย่างละนิดละหน่อยนะคะ เพราะนี่เป็นถ้วยเล็ก ขายถ้วยละ15 บาท
เส้นเล็กมีความเหนียวหนึบ อร่อยมากเลย น้ำก็รสชาติแบบว่ารสชาติกลางๆนะ มันเด่นตรงพริกเขาเนี่ยเป็นพริกขั่วเผ็ดนะคะ ลองลูกชิ้น ลูกชิ้น ลูกชิ้นเนื้อก็เด้งๆโอเคอยู่นะ เนื้อนี่เป็นเนื้อสดนะมัน
ต่อไปนะคะมาถึงผัดไทยกันบ้าง เส้นมีความนุ่มหนึบแล้วก็หอมถั่วถั่วลิสงนิดๆอันนี้คือกุ้ง กินกุ้งกันกุ้งตัวเล็กนะตัวเล็กนะ
กินข้าวเสร็จแล้ว
นี่ทุกคนเดี๋ยวจะเข้า Family Mart นะ มี Family Mart ตรงนี้ด้วย
น้องเดฟุกุชีสมีไหม ที่นี่ไม่มี
ปรากฏว่าไดฟุกุโรชีสไม่มีนะคะที่ Family Mart สาขานี้นะคะ สาขาซอย 39 ต่อจากนี้ไปนะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปสินธรสเต็กเฮาส์นะคะ ไม่ได้ไปกินสเต็กกันอีกนะ เพราะอิ่มแล้ว แต่จะไปหาซื้อวัตถุดิบพวกเนื้อนะคะ เขาจะขายเนื้อหลายชิ้นส่วนมาก เราจะซื้อวัตถุดิบนะคะทำอาหารกินกันที่บ้าน ระหว่างทางนะคะ เจอร้านมานีมีนมนะคะ ก็เลยแวะกันซะเลยนะคะ มาเราลงไปซื้อเรารอในรถนะ อยากกินนะคะ นานๆจะได้เจอทีขนมปังมานีมีนมนะคะ เป็นขนมปังปิ้งไส้ทะลักนะคะ
ใส่แมสก่อน
ถึงสินธรแล้วค่ะ
จากเนื้อโคขุน โอ้
มีไส้กรอกเนื้อโคขุนด้วย
พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อด้วยว่าได้กลิ่นถึงความสะอาด อันนี้คืออะไรคะ
ซี่โครงโคขุนค่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไรกินนะ อ๋อ เนื้อเสียบไม้ก็มี สถานที่ต่อไปนะคะที่เราจะไปกันนั่นก็คือซีคอนสแควร์นั่นเองค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาซื้อของใช้เข้าบ้านแล้วก็นี่เลยทีเด็ดของเราเราจะไปหาพายแมคโดนัลด์กินนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาวัดอุณหภูมินะคะเป็นเครื่องอัตโนมัติเลยรอฟังนะคะ นี่นะคะเข้ามาในห้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่อยู่ร้านแมคโดนัลด์แล้วทุกคนนี่เรามีคูปองด้วยนะมันเป็นแอปพลิเคชันอะแมคโดนัลด์นะทุกคนสามารถลงได้นะอันนี้เฟรนช์ฟรายขนาดกลางปกติราคากี่บาทไม่รู้ใช้คูปองเนี่ยอันนี้เหลือแค่19 บาทเท่านั้นนะคะเมื่อกี้กินไอติมไปแล้วไอติมโคนหอมมากคนละ10 บาทนี่เฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายแม็กนี่ของแท้เลยอร่อย เฟรนช์ฟรายแม็กมันมีความหอมมาก มีเกลือโรยแบบเค็มๆนี่ทีเด็ดของเราคือพาย cheesy Hawaiian เหลือ19 บาทชิมกัน เหมือนพายแบบรสพิซซ่าเนาะกลิ่นเหมือนกลิ่นพิซซ่ากรอบเหมือนเดิมใครที่ชอบกลิ่นออริกาโน่จะชอบมากเลยสำหรับเราเราโอเคอยู่นะมีชีสด้วย <laughs> อร่อย เราก็มาที่โลตัสแล้วนะคะเดี๋ยวจะมาซื้อของใช้ อยู่บนรถแล้ว กำลังจะเข้าบ้านแล้ว ถึงบ้านแล้วจ้า เข้าประชุมซูมก่อนนะทุกคน
Zoom meeting alert please wait the meeting connecting connecting alert people.
ก็หลังจากที่เรานะคะประชุมออนไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มานั่งเล่นสักแป๊บหนึ่งแล้วทีนี้อินเทอร์เน็ตมันมีปัญหานะคะก็เลยต้องให้ทรูนะคะมาซ่อมก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็อาบน้ำนอนนี่แหละค่ะชีวิตในหนึ่งวันของเรา ถ้าชอบคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องลืมไม่ลืมสตูดิโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา แล้วก็ทีมงานทุกๆ คนได้ทำคลิปสนุกๆ ออกมาให้ทุกๆ คนได้รับฟังกันต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย